สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็จะมาปอกหอมนะคะ หอมแดง หอมแขก หอมพม่า หอมที่เป็นหัวหัวแบบนี้นะคะ ก่อนปอกก็เอาน้ำแช่นะคะ แช่สักประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วเราก็ปอกนะคะ จะปอกง่ายแล้วก็จะทำให้น้ำมันหอมระเหยไม่ฟุ้งขึ้นมาแสบลูกตาเรานะคะ โบราณเขาบอกว่าปอกหอม ถ้าน้ำตาร่วง จะแพ้แม่ผัวนะคะ แต่ถ้าเราแช่น้ำแบบนี้รับรองได้นะคะ ว่าไม่แสบตาไม่แพ้แม่ผัวแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็นคำโบราณที่เขากล่าวกันไว้จริงๆแล้วก็คือน้ำมันหอมระเหยจากหอมนะคะ ที่จะส่งกลิ่น แล้วก็ความหอมระเหยนั้นมาแสบตานะคะ นี่ขนาดหอมเพิ่งซื้อมาเมื่อเช้านะคะ ไม่ดีเลย คือจะเป็นราที่ผิว เราต้องขูดแล้วก็ล้างออกให้หมดนะคะ นี่แหละ เขาเรียกว่า หอมไม่ค่อยได้คุณภาพเท่าไหร่ เก็บไว้ไม่ดีก็เป็นนะคะ หรือหอมที่เราปลูกเองก็เป็นนะคะ ก็คือเราจะต้องล้าง ถ้าทิ้งก็ทิ้งหมดทั้งกิโลนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทำเครื่องแกงแล้วก็ผ่านความร้อนฆ่าเชื้อได้นะคะ แต่นี้เราก็ปอกปอกให้เลยเลยผิวที่มีเชื้อราเกาะนะคะ ก็คือลอกออกแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปล้าง ไปล้างน้ำเกลือนะคะ หรือจะไปล้างน้ำส้มก็ได้ หรือจะล้างสันส้มก็ได้นะคะ แต่ส่วนมากบ้านไร่วังพยอมก็จะล้าง ล้างเกลือนะคะ ใช้เกลือเม็ดแช่ แล้วก็ล้าง ก็ซื้อมาครึ่งกิโลนะคะ จะมาทำพริกแกง มาใส่พริกแกง ก็กระเทียมหนึ่งโล หอมครึ่งโล เพราะหอมก็จะเป็นเหมือนกับเราเอามาใส่ให้มีกลิ่นหอมนะคะ นี่ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ที่เราล้างแล้วก็จะใส ใสกิ้งกิ้งแบบนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปล้างน้ำเกลืออีกครั้งหนึ่งก็ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ในการ ปอกหอมแล้วเราก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็เอาไว้ หั่นหลายๆอย่าง แล้วก็เอามาปั่น หรือจะเอามาบดก็ได้นะคะ แต่ของบ้านไร่วังพยอมนี่ใช้บดนะคะ ใช้เครื่องบด เป็นเครื่องทำไส้กรอกบด แล้วก็จะมาใส่ครกโขลกอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ละเอียดนะคะ วันนี้ก็ เป็นการปอกหอมให้ความรู้เรื่องการที่ทำให้น้ำมันหอมระเหยไม่ฟุ้งมาเข้าตาทำให้ตาเราแสบน้ำตาไหลนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ